Yeah. Okay, good evening, ladies and gentlemen. We have another success case of Fast English students, okay? คุณภัทรภาครังสีกิจโพธตบมือหน่อยครับ คนนี้เก่งมาก ๆ เลยจะชี้ว่าเก่งยังไงสวัสดีครับ ดีๆ แล้วจากไม่เห็นหน้านะครับ <laughs> หนูให้เขารูดม่าน ไม่ใช่รูดม่านนะฮะ ไม่ใช่บ้านรูด หนู เปิดมา ตะกี้เห็นภาพม่านโรงแรมม่านรูดไม่ค่อยดีนะรูดม่านไม่ใช่บ้านรูดนะโอเคดูแต่ตอนรับดีมากนะเห็นภาพโอเคครับชื่ออะไรครั้งหนึ่งครับ
ภัทรภาคครับผม
เก่งมากนะฮะคุณภัทรภาคทำงานอยู่ไหนเอ่ยตอนนี้
เคยอยู่บริษัทน้ำมันนะครับบริษัทฮาริเบอร์ตันนะครับ
ว้าวได้ใช้ภาษาอังกฤษไหม
ทั้งวันครับ
ทั้งวัน This is one of the main reasons why he excelled on the TOEFL tests. โอเคจบจากไหนเอ่ย
จบวิศวะจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ว้าวเอกอะไรครับ
ไฟฟ้าครับผม
ไฟฟ้าครับก่อนอย่างนี้ภาษาอังกฤษน่าจะดีเลยไม่งั้นทำงานบริษัทฝรั่งได้ไง น่าจะเกรดสูงเท่าไหร่เอ่ยถ้าไม่เกิน3ยังบอกนะ
ไม่เกินสามครับ
เอางั้นไม่ต้องบอก <laughs> ยิงน่าสนใจนะไม่เกินแต่จะเยอะเยอะแยะไม่เกินทำได้คะแนนสูงขนาดนั้นแต่จะเกินไม่เกินไม่เกี่ยวภาษาอังกฤษเป็นไงต้องใช้ได้ไม่งั้นไม่สามารถทำงานบริษัทฝรั่งได้ใช่ไหม
ก็พอสมควรครับ
พอสมควรนะเคสที่น่าสนใจที่สุดก็คือถามว่าเก่งมากๆคือเรียน TOEFL คอร์สเดียวมาแล้วนะอย่างอื่นไม่เรียนเลยใช่ไหม
ครับผม
Listening ซะ <laughs> จริงครับนะ ดูตามมาตาเลือน <laughs> พูดเลยแล้วดูว่าได้ listening comprehension 30 ได้27ตบมือนะครับ27เวอร์ไปหน่อยแล้วมั้งนะทำอะไรบ้างเอ่ยนะแป๊บนึงก่อนมาเรียนที่ Fast English ภาษาอังกฤษให้ตัวเองเท่าไหร่ประมาณเต็ม 10 out of 10 scale
ถ้า10อะครับถ้า
พูดตรงๆเลย
แบ่ง เป็นหลายๆอย่างแล้วกันถ้าอย่าง writing อาจจะสัก6 reading อาจจะสัก6แต่ speaking อาจจะเยอะหน่อยสัก7ถึง8เพราะใช้เยอะนะครับ
ดีมาก
แล้วก็ listening ก็อาจจะสักประมาณ6อะครับ
ใช้ได้ตบมือหน่อยครับ ตบก่อนเดี๋ยวจะบอกตบทำไม จิต <laughs> เขาเคลียร์มากเขารู้ว่าไหนเขาเลยครับ where is the area of his strengths or weaknesses เห็นหมดเลย โอเค very good ใช่ไหมเขาเริ่มจาก 6 up นะฉะนั้นนะครับต้องทุกอย่างต้องแฟร์ก่อน ไม่ใช่เริ่มจาก 2 3 เริ่มจาก 6 up แล้วก็ทำงานบริษัทฝรั่งเนี่ยจึงทีหนึ่งได้ ซึ่งตอนเรียนไปเรียนมาจะรู้เองว่า grammar พอไหมน่าจะพอนะ มีเทคนิคอะไรบ้าง listening 30ถึงได้ถึง 27
ก็ทำแบบฝึกหัดเยอะมากครับ
จดได้ยังฮะทำแบบฝึกหัดเยอะๆแล้วไงต่อครับ
คือมาเรียนกับอาจารย์เนี่ยก็คือตลอดนะครับก็คือนั่งทำตามที่อาจารย์พูดตลอดก็คือฟังจากที่อาจารย์สอนคือนอกจากเราจะไอ้นี่ทางด้านเนื้อหาอย่างเดียวแล้วก็คืออาจารย์ก็สอนธรรมะอะไรพวกนี้ก็เอาไปใช้ด้วยเยอะมาก
นี่โบ entertainment นะฮะ
ครับใช่ครับ
ธรรมะ
ไม่เครียดเลยครับ
นี่ไม่เครียดเลยนะอีกแล้วคือทำตามเขาบอกแล้วก็ทำตามเขานะง่ายดีนะฮะโอเค listen ชินบัญชรสวดพระคาถาชินบัญชรไหม
ชินบัญชรนะครับ สวดครับผม
กี่จบเอ่ย
วันละจบแต่ก่อนสอดเก้าจบครับ
ฉลาดมากหลวงพ่อจะสอนสายเทอร์โบนะครับ เออ ก็ของธรรมดา ยังไงก็ได้แต่ก่อนสอบยังไงก็ตามก่อนสอบอยู่ต้องเลสถึง9ไม่งั้นเอาไม่ทัน โอเค ปกติเที่ยวหนึ่งสองเที่ยว is okay โอเคนะครับนะฉลาดมากนะเนี่ย รู้จัก division of labor นะโอเคนะครับเก่งมาก แล้วมีเทคนิคอะไรบ้างไหมนอกจากฟังฟังดูอ๋อแต่ทำงานฝรั่งอยู่แล้ว ดูCNN บ่อยไหมหรือว่า HBO บ้างครับดูหนังบ้างไหมสารคดีบ้างหรือว่าแค่ฟังอย่างเดียว
ก็ฟังอย่างเดียวครับแต่ว่าคือผมเอาศัพท์ของอาจารย์ครับในซีดีของอาจารย์ทุกแผ่นเปิดในรถขับไปไหนก็เปิดฟังตลอด
อืม ช่วย
เปิดฟังเสร็จปุ๊บก็อัดเสียงตัวเองแล้วก็ฟังต่ออีกรอบหนึ่งในสิ่งที่แบบว่าสรุปศัพท์ที่เราแบบ
คนลุกเลยโอ้
ไม่เข้าใจหรือว่ามันยากเราก็เอามาฟังอีกรอบหนึ่ง
โดยเฉพาะถ้าอาจารย์เดาไม่ผิดตอนที่ฟังเสียงตัวเองทีนึงมันจำแม่นเลยใช่ไหม
ชัวร์ครับสามรอบครับ
ตบมือหน่อยครับ กี่รอบนะ
สามรอบครับ magic number
มาแล้วโอ้โหจำได้หมดทุกอย่างทีซีนะวิริเยนะทุกขมเจตินี่น่ารักมากๆนี่แต่ทำไมน่ารักเพราะทำงานด้วยโอเคแล้วก็เรียนคอร์สนี้สู้ตายเลย แล้วก็ทำตามอย่างรวดเร็ว แล้วก็สวดมนต์ด้วยเนาะนะเก่งมากๆก็ฟังเยอะๆนั่นเองใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค
ก็คือฟังเป็นหลักเลยอะครับ
อันที่สองก็คือ speaking ก็ สูงๆก่อนนะreading เต็ม 30 ได้กี่คะแนนครับ reading 30 ได้
27ครับ
ตบมือหน่อยครับ มาแล้วไม่ธรรมดา โอเคนะอยากทราบว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่เก่งจริงๆแป๊บหนึ่งวันนี้สัมภาษณ์ด้วยความไม่เคยเจออย่างนี้นะฮะก็คือถ้ามาสร้างภาพดีๆ แต่เขาทั้งทำงานหนักด้วยทำงานฝรั่งเยอะแยะวุ่นวายฮะแล้วจะเจียดเวลาได้ขนาดนี้ แล้วเรียนแค่คอร์สอย่างนี้น่าสนใจมาก very very interesting โอเคอยู่จะคอร์สหนึ่งสองคอร์สสามคอร์สแปดคอร์สไม่เป็นไร ขอให้เกิด end อะไร result เน้นหน่อยแปดคอร์สนะฮะ ถ้ามีเทคนิคอะไรการอ่านบ้างเอ่ยทุกคนอยากรู้
การอ่านนะครับคือผมเน้นทำโจทย์ทำ passage เยอะมากครับก่อนสอบนี่วันหนึ่งก็8 passage ทั้งวันเลยครับ
ทำงานหรือเปล่าตอนนั้น
ก็คือมันอยู่ในช่วงพักอะครับหลังจากที่ขึ้นจากทะเลพวกเนี้ยครับก็คือ
ได้ยินไหมว่างปุ๊บก็ลุยเลยนะฮะเอาละ
ครับก็คือว่างปุ๊บก็ลุยทั้งวันวันวันหนึ่งก็คืออ่าน
โอ
TOEFL
้
9 ชั่วโมง10 ชั่วโมง
ตบมือหน่อยครับตบมือเคสนี้ชัดโอ้อาจารย์เราจิตอาจารย์กราบเขาเลยนะถูกต้องต้องเล่นกันขนาดนี้จิตพุ่งไปเลยนะเอาจริงนะก็ต้องสมตามปรารถนานะฮะ อ๋อสมตามปรารถนานะครับแล้วก็อ่านเยอะๆเลยใช่ไหมครับแล้วทำตามง่ายๆดีนะวิธีนี้นะธรรมชาติดีแล้วก็ writing นี่เวอร์แล้วล่ะ writing โอเคกันมากก็ไม่เรียนนะ30ได้กี่คะแนนครับ
27ครับ
ตบมือหน่อยโอ้เวอร์นี่เวอร์แล้วนะ grammar อยู่ใช้ได้ไหมเวลา มีโอดูโอวิวบ้างหรือเปล่า
ดูครับผมดูโอเวอร์วิวรอบหนึ่งอะครับแต่ว่าผมคือผมศึกษา grammar จากหนังสือด้วยตัวเองอะครับคือซื้อหนังสือ
อ๋อ
grammar แล้วก็อ่านด้วยตัวเองมา
หลายปีไหม
ตั้งแต่หลายปีแล้วครับก็คือ grammar ค่อนข้างจะแน่นมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วครับ
นั่นแน่นแล้วใช่ไหมสรุป นะ ภัทรภาค